Through the gears, he's had a shot! Here. Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ Kaling วันนี้รายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือ คีวิน Kelleher หรือเปล่าผมเรียกขอเรียกว่า Kelleher นะครับร่างนี้ได้บูทเขียวนะโคตรดีนะเป็นผู้รักษาประตูของ สาธารณรัฐไอร์แลนด์นะครับแล้วก็เล่นให้สโมสรลิเวอร์พูลนะ นะครับเจ้าตัวถนัดเท้าขวานะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด อายุ ยี่สิบห้า นะครับผมน้ำหนัก หกสิบเก้า นะครับร่างนี้นะ มาในสไตล์ Defensive Goalkeeper นะเป็นโกที่ไม่ค่อยออกไปตัดบอลสักเท่าไหร่นะยืนคุมเส้นนะครับ Overall ก่อน boost อยู่ที่ เก้าสิบสอง boost แล้ว เก้าสิบเจ็ด เลยนะ boost มาตั้ง ห้า เลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม ค่าพลัง Goalkeeper ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เก้าสิบแปด แปด เก้าเอ้ยแปด เก้า เก้า เอ็ด แปด เก้า นะครับ ค่าจัมอาจจะน้อยไปหน่อยนะ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ Kicking Power เจ็ดสิบห้า นะ อันนี้ก็ถือว่าค่ามาเลยนะครับผมใช้เท้าที่ได้ไม่ไม่ถนัดแค่ medium นะก็ไปดูการเซฟมากกว่านะ มี skill โกสาม skill เองนะสำหรับร่างนี้ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันดีกว่าครับว่า Kelleher ร่างนี้จะโหดขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว Kelleher ครับช็อตแรกมาก็ไม่เซฟเลยครับ <laughs> จังหวะแรกมาก็โดนเดอะบอยยิงไกลนะ ผมว่า Kelleher ร่างนี้นะมันจะเซฟลูกประมาณลูกยิงประมาณระยะใกล้ๆนะครับแต่ลูกไกลๆหน่อยนี่จะเซฟยากหน่อยนะหรือว่าลูกยิงไกลมากๆนะประมาณแบบบางจังหวะก็จะเซฟนะครับ อาจจะถามว่าเหนียวไหมส่วนตัวไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ รู้สึกถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับสำหรับนี่ไม่ได้รั่วขนาดที่จะแบบว่าโดนยิงลูกแบบเวอร์ๆอะไรขนาดนั้นนะอาจจะเป็นลูกแบบว่า แม่งเข้ามุมจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยถึงจะเข้านะ แต่ถ้าถามว่าลูกแบบว่าเซฟเซฟก็มีไหมเนี่ยมีจังหวะแบบว่าเซฟปัดเปดงเปดี้อะไรอย่างเงี้ยจังหวะรับบอลอะไรเงี้ยโอเคเลยครับเปิดบอลให้เพื่อนนี่อย่างเงี้ยปะ ผมพยายามปั้น Kelleher นะคือผมเล่น rank แล้วก็พยายามปั้น Kelleher คือปั้นยากมากนะครับเพราะว่าไม่รู้อะ ฝ่ายตรงข้ามมันไม่ค่อยแบบ ยิงไกลอะส่วนใหญ่มันจะเลี้ยงเข้ามายิงอย่างเดียวเลยนะมีบางจังหวะที่แบบว่ายิง มันก็สุดวิสัยจริงๆอะทุกคนแบบว่าบางจังหวะมันก็เซฟได้นะเนี่ยจังหวะยิงไกลยิงอะไรเนี่ย ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับ Kelleher นะผมใครที่ได้ไป ถ้าถามว่ามันหวือหวาขนาดที่จะเป็นแบบ ผู้รักษาประตูตัวหลักได้ไหมผมว่าส่วนตัวมันมีตัวที่เหนียวกว่านี้อยู่นะ แบบก็ตัวร่างธรรมดายังรู้สึกเหนียวกว่านะครับผมค่าพลังดูดีกว่าอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเทียบจริง ๆ นะครับผม แต่ถ้าถามว่าเป็นเด็กลิเวอร์พูลสามารถเอามาเล่นได้ไหมผมว่าก็เล่นได้นะครับ ไม่ได้ขนาดจะเป็นแบบตัวรั่วตัวบ่อขนาดนั้นนะ ไม่ใช่ผู้ผู้ผู้เล่นคนที่ สิบสอง ของฝ่ายตรงข้ามขนาดนั้นนะ ก็มีโดดเช็คโดดอะไรนะครับ ไม่ได้แบบว่ายืนขาตายที่จะให้เขายิงอย่างเดียวนะ ลูกการเปิดบอลกะแบบโยนบอลให้เพื่อนนี่ผมว่าก็พอใช้ได้นะ ลูกกลางอากาศนะ การวางบงวางบอลเป็นเกมสวนกลับได้นะ แต่ลูกโขกลูกอะไรนี่บางจังหวะนี่คือ ยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็โดนแบบว่าโดนโขกง่ายๆนะแต่ว่าแบบบางจังหวะก็โชว์ปาฏิหาริย์เซฟอยู่นะเนี่ยช่วงหลังๆที่ผมมาอัดคลิปนะก็คือมันรีอ่ารีอ่าอัปเดตไปแล้วนะทุกคน รู้สึกว่าเหนียวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะทุกๆการอัปเดตนะผมรู้สึกว่าผู้รักษาประตูมันจะเหนียวขึ้นนะเว้ยแบบสมมุติว่า Kelleher มา Player of the Week สัปดาห์นี้ใช่ปะสัปดาห์ต่อมามันจะเหนียวกว่าสัปดาห์เนี้ยมีใครคิดเหมือนผมปะมีใครคิดเหมือนผมลองคอมเมนต์หน่อยทุกคน นะครับลูกโขกอะไรอย่างเงี้ยการยืนตำแหน่งอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเนี่ย แบบว่ามันแต่อย่างน้อยก็มีโดดเช็คอะทุกคนดีกว่ายืนขาตายเนี่ยผมเอาผู้รักษาประตูออกมามันก็มีเซฟมีอะไรบ้างนะจังหวะแบบนี้ก็ถือว่าดีเลยนะสำหรับ Kelleher นะ ใครที่แบบว่าเปิดได้ก็ลองเอามาใช้ได้นะทุกคนลูกจ่อๆอย่างเงี้ยก็สุดวิสัยพูดตรงๆผู้รักษาประตูดีเหนียวบางคนก็ไม่สามารถรับได้หรอกผมบอกเลย มันสุดวิสัยจริงๆนะเนี่ยลูกอย่างเงี้ย ลูกแบบว่าหลังคืนพลาดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แม่งก็โดนยิงดูเดอะบอยยิงเนี่ยชนคานแล้วก็เข้าอ่ะใครเซฟได้ก็ปาฏิหาริย์อ่ะ เนี่ยลูกแบบนี้มันก็แบบสุดวิสัยนะส่วนใหญ่นะ แต่ว่าบางจังหวะมันก็โชว์อยู่นะปาฏิหาริย์การทรงปะการเซฟนะไม่ได้เสียประตูบ่อยขนาดนั้นนะสำหรับตัวนี้นะไม่ได้เหวอแบบปัดเข้าโกกัดปัดเข้าอะไรขนาดนั้นนะเนี่ยมีเซฟมีปฏิกิริยาที่จะโดดเช็ค แต่ว่าบางครั้งมีอาจปัดเข้าเท้าฝ่ายตรงข้ามบางจังหวะนะ แต่อย่างน้อยก็แบบว่ามันไม่ได้เป็นบ่อยเหมือนบางผู้รักษาประตูบางคนนะแบบว่าเนี่ยสุดวิสัยจริงๆนะการยิงกงยิงไกลอย่างเงี้ยแบบว่าตัวดีๆมันยิงไกลอ่ะสอดมายิงอะไรเงี้ยเนี่ยก็จะมีดวงด้วยนะผู้รักษาประตูต้องมากับดวงด้วยนะไม่งั้นจะแบบคุมแบบเขาเรียกว่าอะไรวะปิดพื้นที่ให้กองหน้ายิงยากนะเนี่ยมีจังหวะแบบชุลมุนอย่างเงี้ยก็มีความไวในการที่จะมารับบอลการโยนบอล อะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่นะครับผมไม่ได้แย่เลยนะ นี่ครับหลังโดนเกี่ยวมาคันโตหน้าเขาปั่นเรียบร้อยลูกนี้เรียบร้อยเลย ลูกแบบนี้มันก็กองหน้าเขาคมได้แหละผู้รักษาประตูเราไม่ไม่ได้แบบว่าไม่ใช่ไม่ไม่เหนียวเนี่ยเห็นปะ บางจังหวะแบบก็รอรับบอลจากเพื่อนนะมันจะรอเส้นมากกว่าวิ่งออกมาตัดนะทุกคน มันก็จะแบบคุมคุมพื้นที่ได้แบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะถ้าสมมุติว่าโดนเกมสวนกลับมาแบบเร็วๆแบบหลังอะไรอย่างเงี้ย ให้ถามว่ายืนคุมเส้นเหนียวขนาดนั้นไหมไหมก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้แล้วกันผมไม่ได้ตีว่าเหนียวนะมันอยู่ที่ประสบการณ์การเล่นของแต่ละคนด้วยแหละว่าบางคนเซฟลูกปฏิหารได้ก็จะคิดว่าตัวนี้มันเหนียวเนี่ยเห็นป่ะบางลูกมันเซฟได้แต่ว่ามันก็ปัดเข้าเท้าเขาอะไรเงี้ยแต่บางคน เซฟลูกปฏิหารไม่ได้ก็ตีตัวนี้ว่าไม่เหนียวแล้วนะเช่นผมคิดว่าตัวนี้มันไม่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะทุกคน มันไม่ได้แบบว่าลูกปฏิหารบ่อยขนาดนั้นนะมีลูกแบบว่า ลูกแบบเฉยๆอ่ะเนี่ยลูกแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเป็นลูกหวือหวาแบบยิงแบบว่าเอ้ยหลุดเดี่ยวมาแล้ว เรียบร้อยแน่ลูกนี้แม่งเอ้ยเซฟเฉยเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นบ่อยอะไรขนาดนั้นนะเหมือนปีเตอร์เช็คที่ผมเล่นอยู่นะแต่ก่อนมันไม่เหนียวเลยนะแต่ทุกคนแต่เดี๋ยวนี้แม่งโคตรเหนียวอ่ะเป็นไรไม่รู้ ยิงแบบผมเสียประตูอย่างน้อยอ่ะนัดหนึ่งไม่เกินประมาณสามลูกอ่ะ ประมาณสูงสูงแบบสูงสุดๆจริงๆคือสามเม็ดไม่เกินนี้คือนอกนั้นเซฟหมดนะทุกคน แบบว่ามันอยู่ที่จังหวะเราเจอใครด้วยแหละว่าเจอคนแบบไหนเล่นสไตล์นิ่งๆยิงหรือว่าเป็นแบบสายยิงไกลเนี่ยเห็นปะนี่คือมันปัดเข้าเท้าเขานะ Kelleher ร่างนี้ก็ ผมถามว่าเล่นได้ไหมส่วนตัวถือว่าเล่นได้อยู่นะเนี่ยมีจังหวะแบบว่า ค้างค้างแหลกๆหน่อย มีจังหวะวิซินุวินิซิอุสหลุดมาลูกนี้ก็ถือว่าปิดตำแหน่งได้ดีนะทำให้วินิซิอุสยิงแบบว่าต้องไปชนเสาอะไรเงี้ยเนี่ยมีจังหวะผมเรียกโกออกมาทำให้เขาพยายามจะยิงนะแต่แล้วก็เราก็เซฟได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นแบบว่าลูกจิตวิทยานิดนึงนะทุกคนวิธีการเล่นนะ เนี่ยครับผม โดนแบบผมพยายามปั้นนะให้ตอเรสหลุดมานะก็มีวิ่งมาแบบว่าใช้ความเร็ววิ่งมารับบอลในเท้าของฝ่ายตรงข้ามได้ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยครับลูกเปิดโมงมาออกมาแบบตัดอย่างนี้ก็มันไม่ได้บ่อยนะส่วนใหญ่มันจะยืนคุมเส้นมากกว่านะทุกคนนานๆทีจะออกมาตัดเป็นลูกที่แบบว่า อ่า ลูกแบบสุดวิสัยจริงๆที่จะออกมาตัดแบบว่าใกล้ๆขนาดเนี้ยมีเซฟบ้างถึงเขาล้ำหน้าก็ตามนะ นี่ครับผมวันนี้ก็เซฟง่ายๆครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Kelleher นะเดี๋ยวไปตัดเกรดกันนะครับว่าตัวนี้จะโหดขนาดไหนนะใครที่แบบว่ามีความคิดเห็นต่างก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเล่นเข้ามือขนาดไหนส่วนตัวก็ไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูตัดเกรดกันครับว่าโหดขนาดไหนไปชมกันเลย เป็นยังไงครับกับคีวิน Kelleher นะทุกคนตัวนี้ผมรู้สึกว่าเฉยๆนะไม่ได้เวอร์ขนาดเซฟได้ลูกมหัศจรรย์มหัศจรรย์นะอันนี้ผมปล่อยแบบบางจังหวะผมปล่อยให้ลองเซฟลองยิงนี่คือเข้าเป็นตุงเป็นตุงเป็นตุงนะแต่บางจังหวะเสียวๆแบบว่ายิงมาไกลๆลูกนี้เขาก็พอทำให้เราเห็นลูกปาฏิหาริย์ได้อยู่นะผมขอตัดเกรดตัวนี้ให้ไปแค่ หกจุดสาม นะเต็มสิบนะครับผมเพชรหรือตมเกือบเกือบเป็นตมเลยนะใครที่เป็นฟูลลิพูลก็อาจจะมีอลิสันเบเกอร์นะเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวสำรองได้นะใครแต่ถ้าใครไม่มีผู้รักษาประตูจริงผมว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่านี้นะเอากดตัวร่างทำอ่าร่างแบบว่าการ์ดธรรมดามาเล่นยังรู้สึกว่าเหนียวกว่านะก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิว Kelleher อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะเป็นคลิปไม่ยาวนะเพราะว่ามันเป็นคลิปดองสัปดาห์นี้มีตัวรีวิวเยอะมากนะครับเป็นคลิปดองก็เลยจะว่าตัดมาแบบเป็นจังหวะสั้นๆของ Kelleher มากกว่านะครับใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะตอนนี้เรามีเปิดรับสมัคร อ่าสมาชิกแล้วนะครับใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับผมออกช่องก็สามารถสมัครสมาชิกออกช่องได้นะครับ ใครที่สนใจอยากหนึ่งหนึ่งกับผมออกช่องนะหรือว่าใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับผมใน stream ก็สามารถไปเข้าดูใน stream ไลฟ์สดได้นะครับช่วงนี้ผมมี stream ไลฟ์สดทุกตอนเย็นนะครับประมาณ สิบแปดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาประมาณนี้นะครับขึ้น stream นะครับก็ขอฝากไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าใครได้ตัวนี้ไปแล้วเล่นเข้ามือขนาดไหนหรือว่าเหนียวขนาดไหนไปดูกันเลยครับผม ไอ้ไม่ใช่ไปดูบ๊ายบายครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ